สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel คลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับวิชาดาวเคลื่อนดาราคอย จะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ วิชาดาวเคลื่อนดาราคอยนั้น เป็นวิชาไม้ตายประจำตระกูลมู่หยง บัญญัติขึ้นโดยมู่หยงเล้งเซี่ย ในยุคสมัยโง่ต่อ ช่วงระหว่างปี คศเก้าร้อยเจ็ด ถึง เก้าร้อยหกสิบ วิชาดาวเคลื่อนดาราคอยนั้น เป็นยอดวิชาในยุทธภพ หากคู่ต่อสู้มีฝีมือด้อยกว่าตน ก็จะสามารถคืนสนองกับศัตรูได้ เป็นวิชายืมพลังฟาดพลัง ใช้หลักสี่ตำลึงปาดพันช่าง อาทิเช่น เมื่อถูกผู้ใช้วิชาทวนแทงใส่ ก็จะถูกสะท้อนกลับสู่ผู้แทงได้ แต่ถ้าตระกูลมู่หยงไม่ได้สู้ตัวต่อตัว หรือไม่มีความมั่นใจว่าจะปิดชีพศัตรูได้ ก็จะไม่ใช้วิชาดาวเคลื่อนดาราคอย ทำให้ไม่มีผู้ใดร่วงรู้ฝีมือที่แท้จริงของตระกูลมู่หยง มู่หยงเล้งเซี่ย เป็นอัจฉริยะบุรุษของตระกูลมู่หยง คิดค้นและใช้วิชานี้ พิชิตโดยไร้ผู้ต่อต้าน ท่านไม่ลืมเลือนคำสอนของบรรพบุรุษ รวบรวมกำลังนักสู้ คิดกู้ชาติ เนื่องจากแผ่นดินแตกแยกเป็นเวลานาน แต่ในที่สุดก็รวมเป็นหนึ่งเดียว เตียคังเหลียงสถาปนาราชวงศ์สองขึ้น ทรงพระนามว่าไทโจ้ฮ่องเต้ แผ่นดินกลับคืนสู่สันติสุข มู่หยงเล้งเซี่ย แม้มีพลังฝีมือสูงเยี่ยม แต่ก็ไม่มีผลงานอันใด จึงต้องตรอมใจตายในที่สุด วิชานี้เป็นลักษณะของการยืมพลังฟาดพลัง ปกติแล้วตระกูลมู่หยง ถ้าไม่ได้ต่อสู้กับศัตรูตัวต่อตัว และถ้าไม่มีความมั่นใจที่จะชนะศัตรู จะไม่ใช้วิชาดาวเคลื่อนดาราคอยโดยเด็ดขาด ดังนั้นตระกูลมู่หยงถึงมีชื่อเสียงสถานบูริม แต่ไม่เคยมีผู้ใดล่วงรู้หลักวิชาฝีมือแท้จริงของพวกเขา อีกทั้งมู่หยงฟู่ได้ร่ำเรียนวิชาของสำนักต่างๆ จากทิพยสถานหยกเฉิดฉัน ผู้คนจึงเข้าใจว่าตระกูลมู่หยงรอบรู้วิชาทุกแขนงทั่วแผ่นดิน เวลาต่อสู้กับศัตรู ก็มักจะใช้วิชายืมหอกสนองคืนผู้ใช้ แนวทางของวิชาดาวเคลื่อนดาราคอยนั้น เป็นการบังคับหมัดเท้า อาวุธของศัตรู เปลี่ยนทิศทาง ย้อนจู่โจมใส่ตัวเอง เคล็ดความสำคัญอยู่ที่คำว่าสะท้อนกลับ หากมีคนต่อยหมัดใส่กำแพงศิลา ตอนลงมือยิ่งหนักหน่วง พลังสะท้อนกลับยิ่งเพิ่มมากขึ้น ตัวมู่หยงฟู่เองเคยใช้วิชานี้แสดงถึงความลึกล้ำของวิชาในหลายๆเหตุการณ์ อาทิเช่น ตอนที่รับร่างของแม่เฒ่าเทียนซานกับซีจุ ที่ตกผาลงมา มู่หยงฟู่ใช้วิชาดาวเคลื่อนดาราคอย หักเหทิศทาง เบี่ยงเบนสภาวะเป็นแนวขวาง แม่เฒ่าเทียนซานถึงกับเอ่ยปากชมว่า ตัวข้านั้นไม่ได้ลงจากเขาลี้ลับมาหลายสิบปี คิดไม่ถึงว่าวิชาบูในยุทธจักรจะมีความรุดหน้าถึงเพียงนี้ ชายหนุ่มเยาว์วัยที่สลายสภาวะร่างหล่นของพวกเราใช้ฝ่ามือฟาดพลังยืมพลัง ด้วยเคล็ดสีตำลึงปาดพันช่างอย่างล้ำลึก อย่างไรก็ตามตัวมู่หยงฟู่แม้ฝึกปรือวิชานี้มานานปี แต่ก็ยังมีขีดจำกัดอยู่ที่ช่วงอายุ และยังไม่บรรลุถึงขั้นสูงสุด เมื่อเผชิญกับยอดฝีมือ ก็ยังใช้ไม่ได้ดั่งใจปรารถนา การบังคับหักเหอาวุธและหมัดเท้าที่มีสภาพยังไม่ยากนัก แต่คิดจะบังคับหักเหพลังลมปราณที่ไร้สภาพและไร้ร่องรอย ยากลำบากมากกว่า มีบางช่วงตอนที่บรรยายไว้ว่า เมื่อพบเจอยอดฝีมือ วิชาดาวเคลื่อนดาราคอยของมู่หยงฟู่นั้น ก็ไม่อาจทำอะไรได้ เช่นตอนที่ปะทะกับเฉียวฟง ดังคำที่กล่าวว่า มู่หยงฟู่แม้ถนัดในการใช้วิชาดาวเคลื่อนดาราคอย สามารถชักนำกระบวนท่าของฝ่ายตรงข้าม ย้อนจู่โจมใส่ฝ่ายตรงข้ามได้ แต่พลังฝ่ามือของเฉียวฟงครั้งนี้ก็สูงส่งเกินไป แถมพลังฝ่ามือก็หมุนวนอยู่ตลอดเวลา และไม่รู้ว่าจะจู่โจมใส่ตำแหน่งใด สุดที่จะชักนำได้ และในตอนที่ปะทะกับจิวหมอจื้อ ก็ไม่สามารถใช้วิชาดาวเคลื่อนดาราคอยได้เช่นกัน ดังคำที่ว่ามู่หยงฟู่แม้ถนัดใช้วิชาดาวเคลื่อนดาราคอย ซึ่งเป็นการยืมพลังฟาดพลัง แต่กระบวนท่าของฝ่ายตรงข้ามนั้น ลึกล้ำเกินไป ทุกกระบวนท่าใช้เพียงครึ่งท่า ครึ่งท่าหลังก็พลิกแพลงเปลี่ยนแปลง มู่หยงฟู่คิดหยิบยืมพลังก็ไม่สามารถหยิบยืมพลังได้ สรุปแล้ว วิชาดาวเคลื่อนดาราคอยนั้น เป็นหลักวิชายืมพลังและสะท้อนพลังกลับใส่คู่ต่อสู้ แต่จะใช้ได้ผลก็ต่อเมื่อเจอศัตรูที่อ่อนด้อยกว่า และศัตรูที่คิดว่าตัวเองจะชนะได้ แล้วก็ต้องสู้กันแบบตัวต่อตัวเท่านั้น แต่ก็ไม่แน่ครับว่า หากมู่หยงฟู่สามารถฝึกบรรลุถึงขั้นสูงสุดแล้ว ก็จะใช้ได้โดยไม่มีเงื่อนไข เป็นไงกันบ้างครับสำหรับความเป็นมาของดาวเคลื่อนดาราคอย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง แล้วในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ